สานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รายการสานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ พร้อมด้วยคณะกศน.อำเภอแม่ลาน้อย และผู้มีจิตเมตตา ร่วมจัดกิจกรรม มอบน้ำใจสู่น้อง คืนความดีสู่แผ่นดิน ตามกิจกรรมประจำปีของมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับจัดขึ้นทุกๆปี เพื่อมอบไออุ่นให้แก่พื้นที่ประสบภัยหนาว โดยนำผ้าห่มกันหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนบ้านโป่งน้ำร้อน โรงเรียนบ้านห้วยตองกอ โรงเรียนบ้านหัวดอย ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ได้ประสบภัยหนาวในปีนี้ กิจกรรมดีๆในครั้งนี้ จึงทำให้เห็นรอยยิ้มทั้งผู้ให้และผู้รับ รอยยิ้มที่มีความสุขเบิกบาน แก่พี่น้องชาวแม่ฮ่องสอน ครั้งหน้าจะเป็นที่ไหน รายการสานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ จะคอยมอบโอกาสและเคียงข้างสังคมตลอดไป ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้โอกาสและความสำคัญของกิจกรรมดีๆตลอดมา มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ
มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณเจริญสุขกิจอิทธิ ประธานมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอมอบทุนสำหรับคนดีที่มีโอกาส เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท หากท่านพบเห็นคนดี คนขยัน แต่ด้อยโอกาส ทางมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
ผมมีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่